สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับสูตรที่ใช้ในการค้นหาอักขระหรือคำนะครับ ที่อยู่ภายในข้อความสองสูตรนี้ก็คือสูตร Find กับสูตร Search นั่นเองนะครับผม สำหรับสูตร Find นะครับเขาก็จะมองว่า สิ่งที่ต้องการค้นหาเนี่ย คือเขามองว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนี่ยเป็นตัวที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนสูตร Search เขาจะไม่สนใจว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับเขาจะมองว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับผม เนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างครับ สูตร ชุดบนเนี่ยเป็นสูตร Find นะครับ ชุดล่างเป็นสูตร Search นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของข้อความที่เป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็ก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องการค้นหานะครับ คือตัว n แล้วก็ na แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสูตรแรกกัน ไวยากรณ์ของสูตรก็คือนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นargument แรกเนาะ argument แรกก็จะนะครับ find text ก็คือสิ่งที่เราต้องการค้นหาเนี่ยอะไรก็คือตัว n ตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อความตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเห็นว่ามี start number เนี่ย หมายถึงว่า เป็น option นะครับ สมมุติว่าตัวอย่างข้อความนี้นะครับ เราต้องการค้นหา n ตัวนี้ แต่ว่า n ในข้อความเนี่ยมีอยู่ตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้3นะครับ n มี3ตัว ถ้าเราไม่ใส่ start number ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะหมายถึง เป็นเหมือนกับว่ามีคอมมาเลขหนึ่งอยู่แบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะมอง n ตัวแรก เขาจะมองหา n เจอ n ตัวแรกก็จะได้คำตอบของ n ตัวแรกมานะครับ แต่ถ้าเราต้องการ รู้ว่าตำแหน่งของ n ตัวที่2เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่ เราก็ต้องใส่ ตอนนี้ต้องใส่ option เข้าไปละ คอมมาครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขอะไรนะครับผม ก็เป็นตัวเลขที่มีค่ามากกว่าตำแหน่งของ n ตัวนี้นะครับผม n ตัวนี้เนี่ยก็คือเรารู้คำตอบแล้วว่าเป็นเลข3เพราะนั้นเราก็ต้องใส่เลข4หรือไม่ก็เลข5หรือไม่เลข6ก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับผม อย่าให้เกินตำแหน่งของตัวนี้ไปครับ ถ้าเกินตำแหน่งตัวนี้ไปเนี่ย เราก็จะได้คำตอบของตำแหน่งตัวที่3ตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราลองเลขใส่เลข4ดูครับผม นะครับตอนนี้ก็เราก็จะได้ n ตัวเนี้ย เป็นตำแหน่ง n ตัวที่2ตัวนี้นะก็จะได้เลข9ออกมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เรากลับไปเหมือนเดิมก่อนเราก็จะได้เลข3ก็คือ n ตัวแรกตัวนี้ ถัดมานะครับ เราจะหา na นะครับผมเราจะหา na ก็มาลองนับกันดูเลยนะครับผม ตอนนี้ก็1 2 3 4 5นะพอมาเจอ n ตัวแรกเนี่ยเขาจะนับเป็นเลข3แต่ว่าไม่มี a เนาะเราหา na พอไม่มี a ปุ๊บเขาก็จะไม่สนใจละ นับต่อไป4 5 6 7 8 9 10 9กับ10เนี่ยเป็น na โอเคละแต่ก็จะ ให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลข9ก็คือเป็นอักขระตัวแรกที่เขาเจอนะผม แล้วตอนนี้เราก็จะได้เลข9ออกมาแบบนี้ ส่วนบรรทัดล่างก็ หา n เหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็น n พิมพ์ใหญ่ แล้วก็หาภายในข้อความที่เป็นพิมพ์เล็ก ก็หาไม่เจอเนาะเพราะว่าไฟล์เขาจะหา n พิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่า คือจะมีความแตกต่าง เขาก็จะหาไม่เจอก็จะ error ว่าตรงนี้เราคีย์พิมพ์เล็กลงไปปุ๊บเนี่ย ข้างล่างหาเจอแต่ข้างบนก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ โอเคครับก็สำหรับสูตรไฟล์ก็มีการใช้งานประมาณนี้ครับ ส่วน พอเรามาดูสูตร search แล้วเนี่ย เมื่อเข้าใจสูตรไฟล์แล้วสูตร search ก็คง ไม่มีอะไรที่อธิบายแล้วนะครับผม โอเคครับก็คงจะแค่นี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม ครับสวัสดีครับ